โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องพังลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพังไทยหรือต่างประเทศนำเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็เปิดภาพออกมาก็ถ่ายคลิป อยู่ตารางเถียงพ่อแม่พี่น้องอัดคลิปอยู่เถียงให้เถียงนาคือเก่าเนาะ อยู่ให้อยู่นาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่ใหญ่จันดาบ่ได้ ไปข้างนอกบ่ได้ออกทางเมืองคือเก่าเนาะบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ให้อยู่นาถ่ายธรรมชาติโอกาสเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เปิดภาพออกมาก็มาพบมาพ้อกันมานี่กา ช่วงสิบสองโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ สิมาเปิดเป็นกล้องหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ แล้วก็สิเปิดเบิ่ง น้ำทงไห้ทงหน้าให้ เอฟ ซี เขาติดตามรับชมเนาะ อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลย อ้าวเปิดภาพออกมากะแดดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดอบอ้าวเนาะแดด เป้ยผลึก แม่พี่น้องเอ้ย แดดอบอ้าวโอ้ย หุ่งเครื่องอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องมึงแน่ เมื่อวานนี่เนาะตอนแรงวานนี่ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟ้าลงฝนตก แห้งพอสมควรทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกอีกได้พ่อแม่พี่น้องเขียดน้อยห้องจักจัก แม่ใหญ่จันดาบ้านนาแต่บ่ได้ลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ซักเสื้อซักแพรเปิดผ้าออกมาก็เปิดเอาน้ำ โซลาร์เซลล์เพิ่นเนาะ เปิดเอาแล้วก็ไปใช้ปุ๊บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชายเพิ่นเนาะ ไปอยู่วังทิศก็เก่าคมสามสาใหญ่เฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดเอาชายเน่งไปพุ่นเนาะฮ้อนแดดซักเสื้อผ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแดดก็สิแดดคือเก่าตกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดอบแดดอ้าวแบบนี้ก็สิ แดดพ่นเนาะ ก็น้ำทงไห้ทงนาก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออบดีก็สิมาทักทายสบายดีหลานน้อยเนาะเพิ่นถามเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะสอบถามเพิ่นว่าเป็นจังใดบ่ได้ทักทายเพิ่นเฮิงน่ะได้ลูกช่างเตี้ย อ้าวสบายดีหามสบายดีปะลุง
สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
โดยเจ้าเคาะพระเจ้ามาเก็บหยังอันเจ้ามาแต่ไส
มาที่หน้ามาเก็บหอย
เออได้อยู่บ่
ได้อยู่
เต็มของบ่เบิ่งหันป้าเบิ่งแน่ เออเออน่ะพ่อแม่พี่น้องหอยเพิ่น เห็นปานใดเนาะยังยังมืดเนาะ ยังมืดหอยเพิ่นของน้อยๆเพิ่นน่ะยังบ่เต็มซ้ำแม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยเจ้าบ่ไปหาเก็บให้มันเต็มเห็นบ่มีบ่
มีอยู่
มีอยู่เจ้าคือบ่เก็บเอามือขาย
แต่ว่ามีนบ่หลาย
เออฉันเว้าใครฉันใครอยู่เนาะเจ้าว่ามีอยู่อ่ะ <laughs> <laughs> หรือจะมาเช้าเมื่อยบ่หรือมากินน้ำมาดิน้ำป้าบ่
มาลินป้า
เออ ป้าไปซักเสื้อผ้าก่อนเด้อเด้อ ดินอยู่ตารางเด้อถ่าเด้อ
เออ
เพิ่นมาลิ้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาหาแต่เถียงไร่เถียงนาเพิ่นได้หลานน้อยกะเพิ่นมาหาเก็บหอยแล้วก็มาเช้าเมื่อยมาดินน้ำป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดินอยู่ตารางนี่แด้ถ่าเพิ่นน่ะ แม่จันดาบ้านนาก็ไปหาซักเสื้อผ้าหน้าเพก่อน ยังบ่จบบ่สิ้นอยู่แม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดเนาะ ว่าแดดก็ว่าแดดฝนตกก็ว่าฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนอกของนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ได้ถ่ายทำอัปเดตทั้งกลุ่มตารางให้ เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมเบิ่งว่า เป็นจังได้เนาะบ่ได้ถ่ายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคอมเมนต์มาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เอฟ ซี เฮา อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนา อ่านหนังสือบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องขอโทษหลายๆเนาะ แต่ว่าอยากทักทายอยากสบายดีอยากเว้าอยากว่าน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอเป็นเพื่อนแม่ใหญ่จันดาบ้านนารับเอาได้เนาะรับได้แล้วก็โทรทางเพจได้ ทางเบอร์ได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่ใหญ่จันดาบ้านนาอ่านหนังสือบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์มาก็หลายคนอยู่เนาะ ทักทายมาก็เป็นกำลังใจให้อยู่ ทุกครั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ดีเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ขอขอบมกขอบใจเด้อผู้เขามาเบิ่งมาชมกับว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ติเตือนมาได้เด้อเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเอาคลิปอันใดลงก็เบิ่งให้จบให้สิ้นพ่อแม่พี่น้อง อย่าพาเปิดพาเบื่อเนาะ อย่าพาเปิดพาเบื่ออย่าพาว่าจังใดได้เนาะพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็บ่ได้หยังคือเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เบิ่งมาเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะเป็นขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ทำการงานอันใดก็ขอให้ร่ำให้รวยขอให้หั่งให้มีไปเมื่อหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำการงานอันใดก็ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็สิได้มาเบิ่งพา เอฟ ซี ครับ แม่ใหญ่จันดาบ้านนา เปิดน้ำเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดน้ำก็ได้เซลอันเว้ากินนี่เนาะ เปิดมาไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องสายเพิ่นก็เนาะประมาณสามสิบเมตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ปุ๊ แต่ไหลเพิ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอยู่เข้มหัวปุ๊ เปิดน้ำมาแล้วรถ เต็มเบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง ที่เต็มถังนี่แหละเนาะเมียจันดาบ้านนากับมอเตอร์ไซค์คลิป บ่ได้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เต็ม กระทังแต่อันนี้แหละเนาะ ไปมอดไว้พ่อแม่พี่น้องไปมอดเราไม่ได้เอาทรายออกจาก กระถางอันนี้ มันดูดขึ้นจนเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย ได้เปิดไม้ซะอีกคือเก่าเนาะ โอ้ยสมคนบ่เคยมีไหลพ่อแม่พี่น้อง มีอยู่แต่ไหลไฟฟ้าอยู่บ้านอยู่ช่องผู้ใดเนาะแต่ว่าบ่ได้เคยได้ไหล ก็ลาเซลเพิ่นแบบนี้เนาะ เปิดน้ำได้เราดูดไปคืนจนเบิด ซักเสื้อผ้าพ่อแม่พี่น้องเลย ช่วงนี้ก็อยากเดดแน่เนาะ มีแดดแน่เนาะ อันนี้ ให้เพิ่นเต็มที่เรียบร้อยแล้วก็สิปลดไว้ มาดึงออกแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเลย ให้เพิ่นเต็มซะก่อน โอ้ยแต่อย่ากลัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ สิเปิดเม่นอาบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นก๊อกอันเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าให้ สร้างเพิ่นมาผุนเนาะให้สร้างเพิ่นมาผุนเพิ่นบ่ผุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าว่ายอมเนาะ ผุนนะเพิ่นยังได้สามพันถ้าทางใหม่น่ะสี่พันห้า ทางใหม่ดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่จันดาบ้านนาก็เลยได้ทางใหม่เม็ดเนาะ ทางใหม่คือเก่าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากข่วงอันเก่าเด้เนาะก็บ่ได้บ่ได้ข่วง ข่วงเก่ามันก็ประมาณสามพันปลาย ทางใหม่ดีกว่าเลยทางใหม่ ใส่เพนแสงแดด ว่าแดดมาแห้งกะ แห้งน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าแดดบ่มาแห้งกะบ่แห้งเนาะ ฟูริออน เป็นแบบว่าออกค่อยๆนะพ่อแม่พี่น้องอันนี้บ่ได้หลุดหลุดหลุดดู พี่น้องเอ้ยนะ สายเพิ่นก็สิประมาณนี้เลย จุจุพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ใช้ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนเพิ่นแดดได้เลย ตอนบ่แดดก็บ่ได้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีกเสื้อผ้าก่อน แห้งก็โก้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่ครับ ฮะ สิได้ไปหมดไว้ก่อนเนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเป็นนี่จ้ะ นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเต็มแล้ว นี่ก็เลยไปมอดพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ น้ำทรายเพิ่นมอด มอดวังสวิกเพิ่นที่เห็ดแสงแดดเนี่ย แผ่นใหญ่ชุดเลย คันแดดบัดมาหลายได้น้ำก็ได้ แดดบ่มาก็บ่มีน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูดคืนเลยโอ้ย นี่กดไว้ที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อาบน้ำก่อนบาดนี่ ทงนา เปิดภาพออกมากะลงมาทงไห้ทงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องคือเก่าคือเดิม แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ งัวกะทะลุทะลืออยู่เอ้าเฮ้ยตื่นเด้กูไปก็ได้ <laughs> โอ้ยในเพิ่นฮอนแดดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแม่ขี้ตุ่มสาวตู้เพิ่น สาวตู้งอกเพิ่น น่า โอ้ยเนาะ ทุ่งไห้ทุ่งนาน้ำเต็มไห้นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกเมื่อคืนวานนี่ก็ ค่ำแล้วเนาะประมาณสี่ห้าโมงหกโมงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะน้ำเต็มทุ่งไห้ทุ่งนาแล้วดีมกดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ยายจันดาบ้านนาก็ได้มันนี่ก็ได้มาพบมาพ้อกันช่วงเที่ยง มาถ่ายทำอัปเดตทุ่งไห้ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมกันทุกคนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ก็มาติดตามรับชมก็ได้เนาะมา นี่ก็วานก้าได้ตาหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องแรงวานนี่ก็พอตาเพิ่นวานผู้เดียวก็ได้ตาหนึ่ง ก็เพิ่นไถหุดก็ได้สองให้แบบนี้เนาะไถไปมื้อเด็กมื้อหน่อยพ่นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่แล้วเนาะ น้ำยังจันดาบ้านนาไถหุดก็ยังหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอู้นคันเขียวหญ้าเขียวพ่อแม่นเบิดเนาะ ก็โค้งขึ้นมาพี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางขึ้นไปทางเหนือพี่บังหนองสะพี่ก็ยังหกให้พ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ไถเนาะ ยังหลายหลายพอตาเพิ่นบ่รีบบ่พอ บ่พาวคนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก้าเขาก็ยังบ่ยาวอยู่เนาะหากระตก หากระลงเม็ดลงหน่วยทงลงทงไห้ทงหน้าว่านนี่ กระสอบหนึ่งเมื่อเช้านี่กระสอบหนึ่งแล้วก็ลงสองสอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าตัวนี้เตะเต็มที่เรียบร้อยแล้วก็ มือใหม่เขาจะว่านอีกเนาะ อ่ะประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงูเลี้ยงควายปล่อยงูปล่อยควายกินหญ้ากินตอง แม่พี่น้องเอ้ย ก็คือควายน้อยเขาเนาะแม่พี่น้อง อันนี้ก็ได้ถ่ายทำอัปเดตทงไห้ทงหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าเนี่ยเนาะ มันนี่ก็ขึ้นผ้าขึ้นผลดูได้พ่อแม่พี่น้องน่ะถ้าผลทนทาเขาก็สิลงอีกไปจักเนาะช่วงค่ำนี่ ช่วงบ่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เดี๋ยวนี้กำลังเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดผ้ามืดผลงนเมฆงนหยังก็หลายมันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ ทางนั้นก็ เนียงเนียงคอยจะเซลอยู่แม่พี่น้องเอ้ย อันที่น้ำกวางอยู่นี่นั่น เป็นหน้ารองเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยยาวขึ้นมาพี่แหละ พอตาเพิ่นไถหุดได้แล้วแล้วหน้ารองยังหน้าโน้นพ่อพี่น้องยังข้างห้วยกับข้างทางเทิงพี่เนาะทางเถียงพี่ หน่อยเฮากินหญ้างอมๆอยู่พ่อพี่น้องอ้าวโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ คลิปหน้าก็มาพบกันใหม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาติดตามรับชมคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดก็ตามเนาะ ว่าม่วนบ่ม่วนก็ได้ ติดตามรับชมคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เขาเคยมาติดตามรับชมเขามาเบิ่งมาชมก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ขอขอบมุกขอบใจ ให้หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้แหละเนาะ ทำการงานใดก็ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าเด้อสุขภาพแข็งแรงไปเมื่อหน้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกท่านเนาะผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งให้จบให้สิ้นเนาะ เอาคลิปได้ลงก็เบิ่งให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตบาดคำเนาะ เว้าม่วนบ่ม่วนเว้าม่วนบ่นวลหูก็ขอขอบบุญขอบคุณขออนุญาตบาดคำหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดแห้งเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าไปติดตามรับชมคลิปต่อไปเนาะ เอฟ ซี เฮาทักทายสบายดีมากอะ คอมเมนต์มากะอ่านได้อยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ตอบบ่เป็นเด้อเนาะขอโทษขออภัยหลายๆอ่านชื่อบ่ได้ อ่านเขียนบ่เป็นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่านได้เขียนบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศกะ ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าคือสุขภาพแข็งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว คลิปหน้ามาติดตามรับชมกันใหม่เนาะ กล่าวคำว่าสบายดี